สีขาวทิ่มเบี้ยคู่ขนานกลางกระดาน ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเม็ดขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเดินม้าออกริมกระดาน ฝั่งสีแดงเดินม้าเป็นม้าเทียม สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มสวนกลับไป จากนั้นสีขาวเริ่มกิน สีแดงใช้โคน สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวจึงเดินม้าขึ้นมา สีขาวทิ่มเบี้ยสวน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยกินออกมา ฝั่งสีแดงขยับเรือจับเบี้ย สีแดง โยนเม็ดเข้าไปครับ สีขาวขยับเรือ สีแดง ถอยเรือกลับ สีแดง ทิ่มเบี้ย สีขาว กิน สีแดงใช้โคน สีขาวขยับม้าจับโคน สีแดงจึงกินแลก สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยทิ่มโคนครับ บุกขึ้นไป สีขาวใช้เม็ด สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวจึงตีลุกคาดเรือ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริมบุกขึ้นมา สีแดงขยับม้า สีขาวหงาย ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นริมกระดาน สีขาวใช้เบี้ยไล่เรือ สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ย สีแดงตีลุก สีแดงครับใช้เรือกินเบี้ย สีขาวใช้เรือยึดคลอง สีแดงขยับมากัน สีขาวใช้ม้ากิน สีขาวหงายเบี้ยเพิ่ม ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเปิดรุก สีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวใช้เรือจับม้า ม้าแดงหลบจับเบี้ยหงาย สีขาวจึงใช้เรือกินแลก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินโคน สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเอาโคนแลกม้า สีแดงใช้เบี้ยหงายกินโต้ตอบ สีขาวจึงกินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงบัง สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเอาเบี้ยหงายมารวมกัน สีขาวขยับเบี้ยหงาย สีแดงใช้เบี้ยหงายผูกเอาไว้ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวยืดเรือ สีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวตีรุก สีแดงปิด สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวขยับขุน สีแดงหลบ สีขาวกิน นับ 1 2 3 4 5 6 และสีขาวปิดเกม รุกจน